สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุขคน มื้อนี้เป็นมักกะโรนีนะคะ ทำกับเด็กๆค่ะ Köttbullar ค่ะ Svenska köttbullar นะคะ Meatball Swedish meatball ลูกชิ้นฝรั่งสวีเดน กินกับมักกะโรนีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น ลูกชิ้นฝรั่งนะคะ เป็นลูกชิ้นสวีเดนค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง มีต้มบรอกโคลีแล้วก็ต้มถั่วนะคะ มี มะกอกฝรั่งด้วยค่ะพี่น้องคะแล้วก็มักกะโรนีนะคะ พี่น้องมาเด้อพี่น้องสุภูสุขคนมากินข้าวนำกันกับแม่ตายกับเด็กๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har makaroni, köttbullar, ärtor och broccoli, oliver
อืม
och vatten.
Jättebra. อืม
Idag har vi mm, vatten, ljus och pasta. Makaroner heter det. Makaroner och broccoli och köttbullar. Och ärtor och broccoli. Ärtor och broccoli.
Jättebra. วันนี้เด็กๆเขา present ว่ามีอะไรบ้าง ว่าเราจะทานอะไรบ้าง เรามีมักกะโรนีแล้วก็ meatball นะคะ เป็นลูกชิ้นฝรั่งค่ะ
Vi, vi börjar med mig idag.
สุ ไต่เทียนน้ำค่ะพี่น้องคะ สวย Jag ska bara hälla lite vatten till er.
Ja. Och vi har kebabsås idag.
Ja, เรามีซอส ketchup มีซอสแฮมเบอร์เกอร์ ซอสเคบับผสมกันด้วยนะคะ
Kebabsås
เราซอสที่เรามีที่บ้านค่ะ
vitlöks.
เด็กๆบอกว่าตามจริงแม่ตายอย่าทำเอ่อ brun sås เด็กๆบอกว่าไม่เอา brun sås แล้วก็ไม่เอา gräddsås นะคะที่เป็นซอสสีน้ำตาล เด็กๆไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อยากกินเป็นแบบ dip ประมาณนี้ค่ะ เอาซอสแบบซอสตามใจชอบที่มีอยู่บ้านค่ะพี่น้อง อันนี้ที่เขามีที่เขาเปิดแล้วที่เขามีอยู่บ้าน
Börja med mig. Börja med makaroner. Börja med mig.
Varsågod.
Jag vill ha en stor.
Mm. Varsågod.
En,
Jag tar.
två, tre
Jag hjälper dig.
och fyra.
Nej, okej, แม่ตักเอง ลีน่าตักเองใช่ไหม แล้วก็มี meatball นะคะ โอ้ย
Broccoli ärtor. Jag vill ha
Vill du ha lite broccoli?
Ja.
Mm. Och ärtor.
Ja.
ถั่วต้มแล้วก็บรอกโคลีต้มด้วยนะคะ
Ärtor.
Lina också broccoli ถั่วต้ม
Bara broccoli.
ลีน่าจะบรอกโคลีต้ม
En.
นะคะ <clears throat> Här är köttbullar. Varsågod. อัน นี้ของแม่
Jag börjar med kebabsås.
Här har du köttbullar, varsågod. อืมเรามีมะกอก เด็กๆช่วยแม่จับโต๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โอเค
Vill du ha kebabsås?
Ja tack. แม่วินถามเอาเคบับซอสไหมแม่
Nej tack.
ลีน่าไม่เอา
Bara ketchup.
ลีน่าจะแค่ ketchup เอามาม่า först.
Mm. Och Melvin först också.
Varsågod.
Tack.
Mm, det blir bra. Varsågod till dig.
Tack så mycket.
มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ Let's eat. มาเด้อค่ะ เอ้าแม่ลืมมาพักตัวนี้ อ๋อแม่วินทำวีซ่าท่านผู้ชมเลยเอาเขาอยากจะโชว์ท่านผู้ชม อ๋อ jättebra. นี่เอาบรอกโคลีอีกไหม Är det säkert? อืมโอเค อันนี้ของแม่ต่ายนะคะ กินข้าวนะแม่ต่ายกับเด็กหน่อยค่ะพี่น้อง
Jag älskar dig.
Älskar dig ผมรักแม่ครับอ่ะท่าน
You're the best cooker in the whole world.
อืม Let's eat. Bra, thank you very much. อืม อร่อยมากเลย
อร่อยไหมเลย
Jättegott.
Jätte, jätte, jättegott.
อืม มะกอกฝรั่งมะกอกน้ำอืมอืม
Ja.
วันนี้อาหารสวีเดนค่ะพี่น้องง่ายๆ
Mamma, den är slut.
อืม นี่บอกว่าเทียนดับแล้ว อืมไม่ยอมฟังหรอ
Det är okej.
Får vi byta nästa gång?
Mm.
แม่ตายบอกว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรอบหน้า อืม อยากกินฝรั่ง อืม <coughs> ลืมบอกท่านผู้ชมว่า <coughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาส่งกระดาษเป็นคือจังแบบเป็นซองส้มค่ะพี่น้องซองส้มมาแล้ว หรือว่าผู้ใดถ้าได้ไปสมัครในในแอปอหย่างจังซี่ก็จะได้ทางดิจิตัลเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเป็นซองสีส้มก็คือจังว่าเป็นพังคุ้งมินิเฮดจังซี่ก็คือเป็นแบบว่าการแอมเขาเรียกเกษียณอหย่างจังซี่นะแอมที่แอมเฮามีสิทธิ์ได้หรือว่าเก็บสะสมช่วงที่เฮาทำงานมาจังซี่นะแล้วก็ คือว่าที่ทำงานก็เสียภาษีแล้วก็เก็บสะสมไว้ให้เฮาจังซี่เนาะค่ะเนาะแม่ตายก็ได้รับแล้ว พอก็เปิดไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูแล้วจังซี่เฮาก็ <coughs> เริ่มแรกเฮาก็ไปสมัครแล้วเฮาก็อันอันลง ลงตัวเลขเฮาอีหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะค่ะ บางคนก็จะได้ <coughs> เป็นแบบกระดาษมาส่งอยู่เรือนหรือบางคนก็จะได้เอ่อเอ่อคำตอบจากเอ่อเขาเรียกว่าหยังจากแอปอีหยังจังซี่ก็แล้วแต่เอ่อเคสใดเอ่อสะดวกอีหยังจังซี่เนาะค่ะเนาะ พอแม่ตายมาเบิ่ง <coughs> อ้าโธ่ อีหลีบ่ว่าสิแบบว่าแต่มันก็เป็นแบบว่าเงินที่เขาเก็บสะสมที่เฮาช่วงเฮาทำงานเอ่อ <coughs> ทำงานมาค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเอ่อปีใดปีใดแต่แบบว่าเขาเก็บสะสมมาตั้งแต่คุณเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนใดแล้วก็สมมติว่าถ้าทำงานมา เอ่อหลายปีขึ้นหลังอิหยังสิเขาจะเก็บสะสมอยู่นั่นแล้วถ้าถามว่าแล้วส่วนที่ถ้าเฮาบ่ได้ทำงานช่วงนี้หรือว่าอีกช่วงปีหน้าปีฮื้อจังซี่น่ะแล้วเงินจะบ่หายไปบ่เงินจะบ่หายไปค่ะเงินก็จะเงินที่เขาเก็บสะสมไว้ให้เฮาช่วงเฮาจะเอ่อปลดเกษียณสิเขาก็จะเก็บไว้อยู่ให้เฮาอยู่หม้องนั้นคือเก่าอ่ะพี่น้องค่ะ เอ่อแม่ไต่ก็เข้าไปเบิ่งของอัน เคสตัวเฮาเองของของเคสแม่ไต่ว่าโอ้ได้ก็ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะพี่น้องค่ะก็แบบว่าก็ขอบคุณที่เฮาเคยทำทำงอกทำงานมาจังซี่น่ะเป็นแบบประจำจังซี่น่ะเนาะมาหลายปีแบบว่าเอ่อบรรจุมาหลายปีเอ่อแต่ก่อนหน้านี้อิหยังจังซี่ก็คือแบบว่า ก็คือแบบว่าด้วยความเฮาขยันด้วยความเฮาด้วยเฮาทำเองของเฮาด้วยความเฮามีมานะอดทนเพื่ออยากจะอยู่ต่อที่ที่ สำหรับแม่ต่ายเนาะค่ะพูดพูดถึงตัวแม่ต่ายเองพูดในเคสแม่ต่ายพูดถึงเคสแม่ต่ายเองก็คือแบบว่าเออที่เฮาแบบว่าเฮาอดทนมาเอ่อ หลายปีจังซี่น่ะเอ่อ แล้วก็ที่เดียวที่เดียวบ่เคยไปเปลี่ยนไปไสอิหยังจังซี่น่ะก็คือแบบว่าส่วนนั้นเขาก็จะเก็บสะสมไว้ให้เฮาพุ่นล่ะยามเฮาอยากจะปลดเกษียณจังซี่น่ะเขาเฮาก็เขาก็จะแบ่งให้เฮาถ้าเฮาอยากจะ เอ่อได้แต่ละเดือนหรือว่าจั่งใดมันก็จะเป็นเขาก็จะมารวมรวมดูก็หวังว่าถ้า <coughs> ถ้าเงินบ่ออกกันเงินที่เขาเก็บสะสมไว้ให้เฮาที่เฮาจากเฮาเสียภาษีเอ่อไปจังซี่น่ะบ่แม่นเฉพาะเสียภาษีบ่แม่นแบบว่าอันนี้เป็นเงินที่เฮาทำงานเลยค่ะที่เฮาเสียภาษีบ่แม่นแบบว่าเงินนั่นรายดับรายรับแนวอื่นแล้วมาเสียภาษีบ่แม่นจั่งซั้นนี่คือแบบว่าเงินที่เฮาทำงานประจำแล้วเฮาเสียภาษีน่ะค่ะพี่น้องนั่นแหละอืมเอ่อที่ทำงานก็จะเก็บไว้ให้เฮาจังซี่น่ะ เอ่อหวังว่ายามเฮาอั่นเอ่อ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าหยังยามเฮาจะเริ่มปลดเกษียณเอ่อตัวของเฮาจั่งซี้น่ะก็หวังว่าจะเงินจะที่เขาเก็บในคลังน่ะค่ะพี่น้องจะบ่เอ่อลดลงมากจั่งซี้เพราะมันก็แล้วแต่ว่ามันก็เขาก็ทุกคนทุกคนทุกคนเนาะค่ะที่เอ่ออยู่ประเทศสวีเดนอิหยังจั่งซี้นะแล้วเขาก็มาเก็บรวมรวมกันแล้วบัดทีนี้เขาก็ดู ว่าอั่นแต่ละเดือนเอออันนี้จะเอ่อเอ่อเงินภาษีจะไปออกทางใดแหน่ทางที่บางทีเงินในคลังมันก็เหลือน้อยลงแม่นบ่ล่ะค่ะแต่เราก็ เราก็ภูมิใจที่เราแบบ เอ่อ เอ่อเห็นตัวเลขอันนั้นแล้วก็ที่เราภูมิใจแล้วเรารู้ตัวเราเองแม่ต่ายพูดถึงตัวแม่ต่ายรู้ตัวเราเองว่าเออเอ่อยังไงถึงจะบ่ว่าสถานการณ์ใดเราก็เคยทำงานมาตลอด ต่อกันตลอดเลยค่ะบ่แม่นว่าหยุดแล้วมาออกลูกแล้วก็มาหยุดแล้วอิหยังจั่งซี้คือแบบว่าทำงานมาตลอดจั่งซี้นะ จั่งซี้นะค่ะพี่น้อง แม่ต่ายก็พูดให้ฟังว่าเรื่องซองสีส้มก็มาแล้วเกี่ยวกันกับ ใบเกษียณใบ รายได้อิหยังจั่งซี้นะค่ะอ๋อ Varsågod
Jag äter upp den fort.
อ๋ออ๋อ ผมกินเร็วมากโอ้เนี่ยนี่นะ också duktig แม่เป็น också duktig โอเค แม่ต่ายก็ได้เว้านิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
Så det här gången.
อ๋ออืม เก่งนะลูก สู้อดทน เพราะว่างานหนักขนาดใดเขาก็อดทนมากค่ะพี่น้อง อืม ก็ถ้าที่มันจะลูก บ่แม่นนอนอยู่นอนกินเด้ สู้มาจนว่าจะได้ขนาดนี้แม่นบ่ล่ะ อืม
Gugu gaga, gugu gaga. Min andra sektion.
Gugu gaga gaga gaga.
Ja, det är bra ลูก <clears throat> ได้ได้ jättebra
อร่อยมากครับ
อืมอร่อยมากครับถ้าสมมุติว่าแล้วถ้าสมมุติว่า เราได้ส่วนนั้นแล้วสมมุติว่าถ้าอันนี้แค่สมมุติเด้อค่ะเด้ออ่าแค่สมมุติค่ะถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็นอีหยังจั่งซี้แบบว่าถ้าเราบ่มีชีวิตอยู่แล้วก่อนก่อนที่เราจะปลดเกษียณจั่งซี้แล้วเงินนั้นจะหายไปไหนเงินนั้นก็จะเป็นของแอมก็จะเป็นพูดถึงเอิ้นเคสแม่ตายก็จะเป็นของลูกค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะอืมอืมอืมเก่งนะลูกอ่ะ Varsågod ลูกอืม
One.
ว่างแอมบรอกโคลีอื
One.
มเก่งนะลูก
One, one.
ไหน ketchup โอเคอืม Äta เลยแม่วินเก่งจังเลยลีน่าเก่งไอ้ล่ะ äta mat อะลูกอืมกินเยอะๆเลยแม่วินมีอะไรแอปเปิลไหมลูก
Mm, ja, tack.
อืม
Jag älskar dig, mamma.
อืมลีน่าบอกว่าลีน่ารักแม่อืมได้บราวลูกอ่ะอะลีน่าแอมบรอกโคลีเดี๋ยวลูก
Mm.
อืมบรอกโคลี
Eh, broccoli.
อืมอีหลักดุกติดอะลูกอืม
Broccoli. Mera.
แม่หล่ะละลูก
Broccoli.
มีนิดหน่อยอะลูกมาดีจะที่แล้วลูกเดี๋ยวแม่อืมเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาไว้อีกลูกเอ้ยอืมอืมเออลูกอ่ะอืม
Räcker. Mm. Mera broccoli.
อืม
Och vi glömde att skåla.
เก่ง อ๋อเราลืมชนแก้วอะค่ะอืม
Mm. Mm.
ว่าลูก
Skål.
ว่านี่นะอืม
Tillsammans.
Skål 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 แม่วิน skål นี่นะ
Skål tappar som ครับ
Skål ท่านผู้ชม อืม
Mer broccoli.
เนี่ยเหรอลูกอ่า
Mer.
อืม
Mm.
ไม่มีอะลูกมันหมดแล้ว
Mm.
ในตู้ฟรีซพุ่นนะเดี๋ยวเมื่อหลังแม่ต้มให้เองอืมแม่ไปซื้อมาไว้อีกออกสอง
ถ้วย อืม อืม
อืม อืม โอเคลูก อันนี้ของแม่ใต้ของเนาะอันนี้ของมาม่าใช่ไหมลูก
อื อืม
อืม
อืม Yummy, yummy.
จะไปแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าได้พูดอะไรเง่าอันที่กับโฟกัสกินเก๋ากับลูกพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่รอบหน้านะคะไปเซให้ดูท่านผู้ชมไปลูกบ๊ายบาย
Bye bye.